โอ้
ฝาครอบกัน
แซงเงือที่ตู้เนาะ ตู้ เงือที่ตู้ครับ มาทางพุ้นรถ
เจ็ดแน่โจรนี่ กันมีลูกเว้ย กันรถอีหยังนี่อะไร มันเจ็ดเลยกี่ดอก อันตรายนะ
นี่ดิ เศษซากรถอะไรนี่ ฮะ โอ้ รถเก๋งเนาะ แฉลบมาทางนี้ครับ มาทางนี้ มาทางนี้ มานี้ เจอกะ นี่ร่องรอย รุบไปพุ้น หัวป้ายนี่ คันมุดซักในอันป้ายนี่ต้องปะใน
เนาะ
เออ อะไรน่าจะหืมป้ายนี่แล้วรับสตุเลย ก็มันนั่งเปาะตุเลย
ขี่ก็แซงที่ไหนที่เลี้ยว
ขี่รถเลาะแล้วบ่เห็นครับ ขี่รถเลาะแล้วบ่เห็น
ทางตรงดีๆ ว่ะ
แน่นอนเนาะ น่าจะหลับในหรือเปล่า นี่ครับ รถมาทางนี้ แฉลบ แฉลบมั้งนี่ อุบัติเหตุ
อยู่ตะล่องเลยซุ้มล้อหลุดเลย
เนาะ ซุ้มล้อได้ไหนเนาะ
ซุ้มล้อ <laughs> ซุ้มล้อรถ
ไม่ ขี่รถเลาะจะตู้เจ้าละบาทเหรอ สุด ขี่รถเลาะไปฮอดใต้พุ้นแล้วครับ บ่เห็น
รถเก๋งสีดำ
รถเก๋งสีดำอ่ะ หรือว่าเข้าป่านี่บ่เห็น บ่เห็นบ่
หาแล้วในป่าบ่มี
หามีเนาะ นี่เด้ เศษนี่
เศษสเกิร์ต
สงสัยกายไปเลย
สเกิร์ตพัง
เสียงอย่างดังนะ เขาพากันตกใจออกมาเบิ่งเหตุการณ์
เกือบคว่ำนี่หม่องนี้เมื่อกี้นี่
เนี่ยเนาะ
เกือบ
เนี่ย เบิ่งพอด พอดนี่คือรอยนี่ รอย เห็นบ่ รอยเบรก รอยรถนี่ นี่ครับ นี่ เนาะ หักล้อในเลย ในเปาะเลย ขนาดยาวเลยเข้าไป
ทะลุตะระนากันเนาะ อีตะป้อเขาจะได้เจือก ไม่ดูหลวง เรือดึงตู้เลย อันนี้ตะป้อเขาน่ะ
ฮะ โอ้ สาธุ ปลอดภัยเลยละ ดู
บาดื้ออยู่ที่ไหน
เนาะ สองเทื่อแล้วครับ มื้อนั้น
สไลด์สลับ เดือในก็เลี้ยวไปในก็สลับป้องกี่สิ
ฮะ โอ้ อันมันทางนี้มันเป็นเนินนะ อันจนความเร็วเนาะ เฮาขับปกติอยู่ อันแซงไวเด้ บ่ไปเด้
คันในพอดที่นะ แต่คอดเปิ้งเปิ้งกว่านั้น คันในแซงปืนกว่า
อ๋อ
กระดองที่นี่ดิ
ไม่น่าเชื่อเนาะ อดปืนทุเนาะ อดปืนทุเลย
ตึกเลยอยู่อันก็
โอ้ย ไม่น่ะ
อันเอิ้นต่ำอยู่ก็ตึกเลยอยู่
ไม่หืมที่เหตุการณ์ปัสสาวะ
เหตุการณ์
อธิบายไหม อธิบายไหม
โอ้ ลงตั้งแต่ตู้เลยเนาะ
เงือที่ตู้ไปเถอะ มาได้ทางพุ้น จอแซงปืนอยู่เลย
แม่น
อันกระดองซะไหนอะ ตะเมตังนังในเลย
อันต่ำคันคูดินนี่นะ
ต่ำคูดินกี่
เออ จะอันกระโดด เกือบตีลังกาแล้ว
เกือบตีลังกา เลาะหาแล้วบ่เห็น
บ่
บ่หืม เอาช่วงไปแซงทางรือทางระนาเนาะ บ่หืมเนาะ หาเบิ่งแล้วบ่เห็น โอ้ นี่ครับ หลุมด้วยนี่ โอ้ กลับมาได้ยังไง เกือบหลับแต่กลับมาได้ โลดหลุม โอ้ ง่าไม้ โอ้ ดูขนาดนี้นี่เลย เจ็ด แม่แซงแต่ยิงแม่จาง เอิดปืนกี่ มองอันแซงกี่ มองอันแซงกี่ อันจอดบูสมอไหน เกือบหลับแต่กลับมาได้ อันแซงแต่ตู้อยู่อันตู้เนาะ ร่อง
ปุ๊บ
เด้งอะโจนเลย ปั้นละโจนเลยเนาะ บินขึ้นไปพุ้นเลย โอ้ เบิ่งหลุมครับนี่ โอ้
อันก็เกือบจะบี้ละแซง
เกือบจะบี้ละเนาะ
ตำแน่ ตำแน่ อ๋อ ก็ดองอะโจนเลย
ตำเลยดองขึ้น กระโดดขึ้นเลยว่ะ บ้านนี้เพิ่นนี่อยู่ใกล้ๆ นะ เพิ่นเห็นเหตุการณ์ ก็จะเห็นแค่นี้แหละครับ นี่ขอบล้อเนาะ ขอบล้อนี่ สีดำ ซุ้มล้อเนาะ เจอกะกันในมอเตอร์นี่ รถเก๋งสีดำ สเกิร์ตนั่นน่ะ
สเกิร์ตหน้า
รถรุ่นเหมาะเด้ข้างในเนาะ
รถเก๋งกับรุ่นใหม่แล้ว
รุ่นใหม่อ่ะ
รุ่น
บ้า ดูอยู่ที่ไหนเลย
สองเทื่อเลยเด้
ลักษณะนี้เลย
แถวนี้เขาจะว่าสองเทื่อเลยเด้ ลักษณะเดียวกันเลย
คันกีอันเซนะ จะหัก มุดหน้า คันกี มุดหน้าเลย มาป้องที่กี่ คันกีต้มเลย เอียดเลย
แถวในอันนู่นนี่ อันนู่นอันรูหมดแล้ว ระมัดระวังเด้อ ปีมงปีใหม่ก็ได้ ง่วงก็พักผ่อนเด้อ ขับรถขับเรือ ฮะ เซิงนี่เนาะ อันไปแซงแถวไปมาฮึบแม่นละวะ แม่นเนาะ มาแซงเนาะ ฮะ เพียกุบไปเนาะ ควันกุบทีบเราวะ อยู่ศาลา โอ้
กันย่างหน้ากันจอตะกี้แล้วมือเลยเนาะ
เนาะ แค่ยืนเกาะรถแล้วเรียบร้อยเลย
อีย่างก็จุดกี้เลย
แม่น
จุดขอบลาดยาง
เรียบร้อยเลยแล้ว
คูดื้อเลย เรียบร้อยเลย โอ้ แต่ว่าบนนะมีมือเกาะยาง
ครับ
ปกติในช่วง
แถวบ้านค่อย ศาลานี่ ค่ำๆ เลยเนี่ย โอ้ ดีเนาะ ก็น่าจะปลอดภัย โอ้ มีของดี อ๋อ เนี่ยเนาะ เนาคุ้มครอง ดีนะ บ่เป็นหยังนะ ไม่งั้นแล้ว โอ้ อยู่บ้านก็พากันตกใจ เอ้า แยกย้ายบัดนี้ ฮะ เออ ปะ รอ จูแยกย้ายเมือ เปาะจู ผมก็สิจูแล้วเมือ จูก็คือเมือแยกย้ายครับ ก็นะครับ ขับรถขับเรือ คาดว่า อันนี้ผมคิดเอาเองนะ มาด้วยความเร็วหรือเปล่า แล้วก็ควบคุมรถบ่อยู่ หรือว่าหลับในก็บ่แน่นะครับ เพราะว่า โอ้โห โอ้โห รถคันนี้คือไฟ คือโหดแท้ล่ะ อ๋อ สีไฟรถเขาเจ้า อันตรายครับ อันตราย ค่ำมืดดึกดื่น เกิดเหตุการณ์ระทึก แต่ก็โชคดีนะครับ ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ โชคดี โชคดี สาธุ สาธุ ดีแล้วละ